realme GT7 Pro มากับราคา 29,999 บาท และพูดได้คำเดียวว่าเวอร์มาก ตัวนี้คือ Snapdragon 8 Elite ตัวแรกในประเทศไทย มากับคะแนน AnTuTu ที่แบบโหเยอะถล่มทลาย กล้องเนี่ยโหจัดเต็มสุดๆนะ เดี๋ยวให้ดูกันว่าตัดขอบเบลอหลังดียังไง หน้าจอดี ตัวเครื่องตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานใต้น้ำได้ เฮ้ยมันมีหลายอย่างที่น่าสนใจในราคานี้สุดไปเลย จะเป็นยังไงบ้างวันนี้อุ้มพาทุกคนไปเล่าให้ฟังกันเลย งั้นเรามาทำความรู้จักนะคะ มือถือที่มาพร้อมกับชิป Snapdragon 8 Elite ตัวแรกในไทยกันดีกว่าค่ะ ชิปตัวนี้มันเจ๋งยังไง เขาเนี่ยเปิดตัวไปนะคะ เมื่อปลายเดือนที่แล้วเอง แล้วก็มีการ apply ใช้นะคะ กับมือถือ flagship ที่กำลังจะออกมาต่อจากนี้จนถึงปีหน้าเนาะแต่ว่าการที่ realme สามารถเอาเข้ามาขายในประเทศไทยได้ก่อนใครเพื่อนเลย ก็แปลว่าเขาให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากๆนะคะ ตัวชิปตัวนี้มีความเจ๋งนะตั้งแต่ CPU นะคะ CPU ของเขาเนี่ยจะใช้เป็น CPU Oryon ค่ะ ซึ่งใช้ในตัว PC มาก่อนเนาะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็น generation ที่ 2 แล้วแรงขึ้นโหดขึ้นนะคะ ส่วน NPU เนี่ยจะเป็น Hexagon ค่ะทำให้คะแนน AnTuTu Benchmark นะคะปาขึ้นไป โอ้โห สูงมากๆ เกือบ 3 ล้าน เดี๋ยวอุ้มจะให้ดูกันว่าคะแนนเป็นยังไงเนาะส่วน GPU นะคะจะมาพร้อมกับ Adreno 830 ค่ะทำความเร็วความแรงเนี่ยทั้ง core เดี่ยวแล้วก็ Multi Core เนี่ยไปได้นะคะถึง 45%เมื่อเทียบกับนะคะตัว Snapdragon 8 Gen 3 เนี่ยอันนี้ test ตัว Geekbench นะคะ แล้วก็ประหยัดพลังงานมากขึ้นนะคะ 44%เลยทีเดียว และนี่ถือว่าเป็น SoC นะคะ ตัวแรกจาก Android ค่ะ ที่สามารถแซง Apple ได้นั่นเอง เมื่อกี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องทฤษฎีไปแล้วค่ะ มาดูภาคปฏิบัติดูคะแนนกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจาก AnTuTu Benchmark แล้วกันค่ะ คะแนนรวมทำไปได้ถึง 2,766,672 สูงมากแก ถ้ายิ่งเทียบกับตัว Snapdragon 8 Gen 3 นะคะ ก็คือคะแนนสูงสุดๆไปเลย ฝั่ง CPU นะคะ 508,000เนาะ GPU เนี่ยเท่าไหร่ล้านกว่า โอ้คะแนนโหดมาก ไม่ใช่แค่ AnTuTu Benchmark เท่านั้นนะคะ อุ้มทำการ test เนี่ยในตัว Geekbench ด้วย Geekbench นะคะ CPU เนี่ย Single Core นะคะทำไปได้ 2,748 ค่ะ ส่วน Multi Core ทำไปได้ 8,597 นะ ไม่ใช่แค่นี้ GPU ก็สูงมาก ๆ เช่นเดียวกันค่ะทำไปได้ถึง 24,573 นะคะ ถ้าเรา test เป็นแบบ Vulkan เนาะ แล้วก็ OpenCL นะคะทำไปได้ถึง 18,853 นั่นเอง คะแนนทะลุทะลวง ยังไม่พออยากให้ดูอีกสักผลคะแนนหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยอุ้มลอง test นะคะ Wildlife ดู Wildlife เนี่ยขึ้นเป็น Max Out ก็คือสุดๆแล้วมัน powerful เกินกว่า benchmark นะคะ จะสามารถวัดได้กันไปเลยนะ แล้วก็ตัวนะคะ Wildlife Extreme เนี่ยก็ 5,433 ถ้าเทียบกับเพื่อนๆนิดนึงแล้วกันเนาะ เอาเป็นอันนี้ละกัน Galaxy S24 Ultra นะคะ เห็นไหมคะแนน Galaxy S24 Ultra เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย โอ้โห สูงกว่าขึ้นมาสุดขอบตรงนี้แบบนี้เลยนะคะ อยู่ประมาณแบบนี้เนาะ ทีนี้ค่ะผมให้ดูเรื่องของอุณหภูมินิดนึงค่ะ ระหว่าง test เป็นยังไงบ้าง อุณหภูมิเนี่ยขึ้นมา 12.4 องศานะคะ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยลดลงมาที่ 9% ถ้าเทียบกับตัว Snapdragon 8 Gen 3 ค่ะ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยอุณหภูมิเนี่ยจะขึ้นสูงกว่านะคะ แล้วก็แบตเนี่ยจะลดลงมามากกว่านั่นเอง ด้วยความที่ตัวชิปของมันเนี่ยแรงมากๆ แต่ว่าตัวนี้เองค่ะก็ยังมีระบบระบายความร้อนนะคะ เข้ามาช่วยเยอะแยะมากมายเลย งั้นต่อไปนะคะจะพาทุกคนไปเล่นเกมกันค่ะ มันมีความเจ๋งมากๆนะ ที่ทาง realme เนี่ยเขาใส่ AI มาให้นะคะ ในส่วนของการเล่นเกมหลายส่วนเลย มาเริ่มจากนี้ก่อนละกัน คุณดู อุ้มเล่น Genshin ใช่ไหมอุ้มจะทำให้ดู นี่ให้ดู เห็นไหม ตอนนี้อุ้มเล่น Genshin ที่ 120 FPS นะ มันเป็นการ boost ขึ้นมานะคะ ที่แบบโหสุดยอดมากเลย มันทำยังไงนะ ตรงแถบนี้นะคะ อุ้มสามารถเลือกที่ performance boost ตรงนี้ได้ ตรงนี้จะมีความเจ๋งอยู่ 2 ส่วนนะคะ ชื่อว่า Frame Plus แล้วก็ AI Super Resolution นั่นเอง คุณสามารถกดเปิดไอเนี่ยตัว Frame Plus นะคะ AIGaming Super Frame มันก็จะขึ้นมาได้ที่ 120 FPS นะคะ แน่นอนว่าคุณดูการพลิ้วไหว คุณดูความนุ่มนวล ยังไม่พอค่ะ คุณสามารถเปิดนะ AI Super Resolution ค่ะ ดูในกล้องเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดมากนัก แต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่า คุณจะเห็นได้เลยว่าภาพเนี่ยมันดันนะคะ ขึ้นไปได้ถึง 1.5K ความละเอียดสูงสุด 1.5K เนี่ยสูงกว่า 720p เนี่ยถึง 4 เท่านะคะ แล้วก็เนี่ยเอาให้ดูใกล้ๆแล้วกันเดี๋ยวคุณดูนะ อุ้มปิดก่อนนะ ปิดเนี่ยมันจะยังมีความแบบว่ามันก็ชัดแหละ แต่ว่ามันอาจจะยังชัดไม่เท่ากับตอนที่เรากดเปิดแล้วนะคะ ภาพเนี่ยมันจะแบบ สุดมากๆนะ แล้วก็ด้วยความที่เราเล่นเนี่ยที่ 120 fps ได้ คุณดูความลื่นไหลดิ เนี่ย แล้วคุณดูความพลิ้วไหวทุกอย่าง สุดป่ะ ให้ดู เนี่ย คมมากแม่เจ้า นี่คือคมที่สุดตั้งแต่เคยเล่นมาแล้วนะ ซึ่งอันนี้สามารถใช้งานได้นะคะ อย่างตัวที่เป็น 1.5K เนี่ยจะใช้งานกับ Genshin นะคะ กับ Honkai แล้วก็สำหรับตัวที่เป็น 120 fps นะคะ จะใช้งานกับ Free Fire Max PUBG นะคะ Genshin แล้วก็ Honkai นั่นเองค่ะ เดี๋ยวอุ้มเนี่ยพาไปเล่น Free Fire นิดนึงแล้วกัน นี่เรียบร้อยแล้วให้ดูด้วยนะคะว่าตอนนี้วิ่งที่ 120 fps อยู่แบบนี้เนาะมันก็เลยเรียกว่าไงอะทำให้เรามีโอกาสนะคะในการชนะคู่ต่อสู้มากกว่านะรวมถึงนะคะตัวนี้ลำโพงดีด้วยนะได้ยินเสียงฝีเท้าเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วก็เนี่ยการกดการทัชต่างๆเนาะไวมากแก อันนี้ยอมรับนะว่าทำได้โคตรดีจริงๆเลยอะสำหรับระบบระบายความร้อนนะคะตัวนี้จะเป็น Vapor Chamber ค่ะขนาดใหญ่ถึง 11,480 ตารางมิลลิเมตรค่ะเป็น Iceberg VC นะตัวนี้ก็สามารถระบายความร้อนได้อย่างรวดเร็วนะคะถือถามว่ามันร้อนไหมตัวชิปตัวนี้มันแรงมากค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาพร้อมความร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มันร้อนขึ้นแล้วระบายได้อย่างรวดเร็วก็จะดีนะคะและสำคัญค่ะถึงเครื่องเนี่ยมันจะมีความอุ่นๆร้อนๆหน่อยแต่ว่าเล่นเนี่ยไปยาวๆนะอุ้มเล่นเนี่ยเกมยาวๆอย่าง Free Fire Max ค่ะลอง test ดูนะก็ยังได้ที่ 120 fps อยู่นะก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เรื่องแบตเตอรี่ดีกว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ไททัน 6,500 มิลลิแอมขนาดใหญ่มากๆ ถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการเลยค่ะ ก็คือใช้ SiliconAnode ที่ใหญ่ที่สุดค่ะ แล้วก็ทนต่ออุณหภูมิต่ำเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเล็กแล้วก็บางนะคะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันไม่ได้มีความหนามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็การชาร์จนะคะจะชาร์จ SuperVOOC ที่ 120 วัตต์ค่ะ ชาร์จเต็ม 100% เนี่ยในเวลาประมาณ 37 นาทีชาร์จได้เร็วมากๆเลย ต่อไปนะคะผมขอมาคุยเรื่องของหน้าจอและเดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟังด้วยนะคะว่าลำโพงเป็นยังไงกันบ้างเนาะบอกแบบนี้ค่ะหลายคนน่าจะอยากรู้ว่าไอ้จอตัวนี้สรุปมันตรงหรือมันโค้งพี่อุ้มบอกแบบนี้นะคะว่าตัวพื้นที่หน้าจอเนี่ยตรงแต่ว่าขอบๆเนี่ยมันจะโค้งทั้ง4ด้านเลยนะคะมันจะมี curve เนี่ยตรงปลายแบบ 2.5D เนี่ยเห็นไหมประมาณแบบนี้ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมคะมันจะมีความ curve ลงมาอยู่พอประมาณเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถืออยู่ในมือนะคะ feeling ก็จะประมาณนี้นะให้ดูข้างๆด้วยนะคะ feeling จะอยู่ประมาณนี้แต่หน้าจอเนี่ยค่อนข้างแบนแล้วก็ใหญ่เลยดีเลยทีเดียวนะสำหรับการใช้งานทั้งการเล่นเกมเองนะคะทั้งการดูคอนเทนต์ต่างๆนานาตัวนี้เนี่ยเป็น RealWorldEcoDisplay นะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขาพัฒนาร่วมกับ Samsung จะใช้นะคะเป็น panel แบบที่เป็น 8T LTPO Eco Square OLED Plus ค่ะมีการรวมนะคะเทคโนโลยีชั้นนำเนี่ยของอุตสาหกรรมนี้ไว้เยอะแยะมากมายแสดงผลนะคะใช้พลังงานต่ำอีกด้วยแล้วตัวนี้ค่ะขนาดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะคะแล้วก็ panel เนี่ยจะเป็น AMOLED Display ค่ะความละเอียดเนี่ย Full HD Plus เนาะrefresh rate นะคะ120 Hz ค่ะ Touch Sampling Rate เนี่ย240 นะคะแล้วก็ 2,600 Hz สำหรับการเล่นเกมค่ะสีสันนะคะแสดงผลสีสันได้ 120% DCI P3 ค่ะแล้วก็แสดงผลสีสันได้ 1.07 พันล้านสีนะโหสีเนี่ยดีมากให้ดูนะสีสันเนี่ยคมชัดนะคะเวลาที่เราไปเล่นเกมนะเปิด 1.5K นี่คือแบบโหสุดจะฟินเลยทีเดียวความสว่างนะคะสามารถดันไปได้สูงสุดเนี่ยได้ที่ 6,500 nit นะแล้วก็มาพร้อมกับการถนอมสายตานะคะที่เป็น Full Brightness DC Dimming ค่ะก็เป็นจอนะคะที่เหมาะสำหรับการดูคอนเทนต์นานๆหรือว่าเล่นเกมนานๆเนี่ยสุดๆไปเลยแล้วก็ใช้พลังงานต่ำอีกด้วย
In a crowded room.
โอเค เดี๋ยวขอหยุดก่อนเป็นไงนี่เป็นมือถือเครื่องหนึ่งนะคะที่เสียงดีมากๆนะตัวนี้เองนะคะเวลาที่เราเข้าสู่ GT Mode แล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาเลยว่านี่การใช้งานนะคะเนี่ยผมเปิด GT Mode ไว้เนี่ยมันจะใช้งานเพื่อการดูวิดีโอได้ดีมากยิ่งขึ้น อย่างแรกคือ Video Color Boost นะคะ อย่างที่2คือ Dolby Atmos ตัวนี้เนี่ยลำโพงเป็นสเตอริโออยู่แล้วนะคะ พอมันทำด้วยมี Dolby Atmos เข้ามาด้วยนะคะ ก็ทำให้เสียงเนี่ยมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ มี Video Motion Enhancement นะคะ แล้วก็ Network นะคะ ก็ช่วยทำให้ smooth เนี่ยดูทุกอย่างได้เลื่อนไหลมากยิ่งขึ้น อันนี้คือข้อดีของตัว GT Mode กับตัวนี้เลย งั้นมาถึงหัวข้อถัดไปนะคะ ที่อุ้มแบบว่าชอบมากเลย แล้วรู้สึกว่า realme พัฒนาขึ้นเร็วมากๆค่ะ เป็นเรื่องของ AI นั่นเองเนาะ AI เนี่ยมันมีหลายส่วนนะคะ แต่อุ้มจะมาเล่าถึง AI SketchtoImage ชื่อคุ้นๆใช่ไหมความเจ๋งก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถวาดลงบนกระดาษแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะใช้นะตัวนี้ถ่ายรูปนะคะ แล้วให้มัน gen ออกมามาดูกันว่าทำยังไงนะคะ ที่มือถือ realme ของเราค่ะ ให้เราเนี่ยสไลด์เนี่ยนิ้วออกมานะคะ จะเจอกับคำว่า AI SketchtoImage ค่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้เราจะกดนะคะที่ Camera ด้านบนกด Take Photo ค่ะ แล้วเราก็จะถ่ายภาพเนี่ยที่เราต้องการเลยปึ้ง ถ่ายเสร็จปุ๊บนะคะ กดโอเคนะ แล้วก็เลือกได้ว่าตำแหน่งเนี่ยจะเป็นตำแหน่งไหนนะคะ สมมติเลือกเป็นแบบนี้กด done ค่ะ เราเลือกได้เช่นเดียวกันว่าต้องการให้เป็น 3D การ์ตูนเป็นการ์ตูนนะคะ เป็น sketch Realistic Watercolor หรือว่า Futuristic นะคะ เดี๋ยวอุ้มลองเลือกเป็น Futuristic ดู แล้วเราจะกดที่คำว่า Generate ตรงนี้เลยแล้วรอแป๊บหนึ่งเนาะ ข้อดีมากๆเลยนะคะ ก็คือสมมุติเนี่ยให้แบบว่าลูกๆหลานๆเราเนี่ยเขาชอบวาดบนกระดาษใช่ไหมเพราะเขาอาจจะไม่ถนัดใช้นิ้วหรือว่าใช้ปากกาวาดบนตัวมือถือเท่าไหร่นักนะคะ ตัวนี้ gen ออกมาก็จะได้ประมาณนี้ นี่เป็นไง อย่างเท่จากอย่างนี้กลายมาเป็นอย่างนี้แล้วดูหลังคาไปขีดๆเหมือนกันด้วยนะคะอีกอย่างนึงที่ดีก็คือเราเลือกกรอบได้หลายแบบเลย แล้วชอบกรอบนี้มากเห็นไหมกรอบนี้เนี่ยมันจะสามารถเลือกได้นะคะว่าให้มัน compare กันแบบนี้ แปลว่าเราไปแชร์ก็จะไม่ต้องมาต่อภาพเองอ่ะก็คือเห็นเลยว่าอ๋อนี่คือ AI เนี่ยที่ generate ออกมาแต่ถ้าใครขี้เกียจนะคะ หาปากกระดาษหรือปากกาค่ะ ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะทุกคน ก็คือวาดลงไปบนนี้เลยเดี๋ยวผมจะลองวาดให้ดู โอเค และเดี๋ยวเรามาลองกด generate ดู นี่เป็นไงเก๋มากแกดูสิ่งที่ฉันวาดนะคะ กับสิ่งที่มันออกมาเห็นไหมก็คือให้ AI เนี่ยช่วย gen ออกมาแบบนี้ได้นะคะ ซึ่งมันก็จะดีสำหรับการที่แบบเราคิดอะไรไม่ออกเนาะเราก็ให้เนี่ยตัวนี้ช่วย gen ออกมาค่ะ กลายมาเป็นภาพให้เราดูแบบนี้เลยก็ได้ นอกจากเรื่องของ AI SketchtoImage แล้วนะคะ ก็ยังมี AI อีกหลายส่วนที่ทาง realme เนี่ยเขาใส่มาให้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อุ้มสามารถอ่านเนี่ยพวกบทความหรือว่าอ่านคอมเมนต์เนี่ยภาษาอื่นๆได้นะ แล้วอุ้มสไลด์นิ้วตรงนี้นะคะ กดเลือก AI Screen Translate แบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งมันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าบางหน้าเดี๋ยวบางอันอาจจะแบบไม่สามารถแปลในแอปได้นะคะ ก็ใช้อันนี้ Google Lens เนี่ยเป็นทางลัดนะคะ ในการช่วยแปลออกมานั่นเอง แล้วก็มีในส่วนของการนะคะ พวกภาพต่างๆ อย่างภาพนี้อุ้มถ่ายแล้วมันอาจจะมีความเบลออยู่หน่อยๆใช่ไหมอุ้มสามารถกดนะคะ edit ได้ตรงนี้ AI เนี่ยมีหลายส่วนเลยเนาะเขาเรียกว่า AI Editor ค่ะ กดเข้าไปจะเจอ AI Eraser ก็คือลบคนลบวัตถุ AI Ultra Clarify นะคะ ก็จะช่วยทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้น AI SketchtoImage จะ sketch ในนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะกดนะคะ AI ที่เป็น Unblur ตรงนี้นะคะ พอเรากดเสร็จปุ๊บค่ะ มันก็จะพยายามเนี่ยทำการ Unblur แล้วเดี๋ยวรอดูว่าผลออกมาดูสิเห็นไหมคมชัดขึ้นเยอะเลยจากเดิมนะคะ ที่เป็นแบบนี้ก็กลายมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น ในการแบบว่าเผื่อเราถ่ายภาพ อันนี้อาจจะยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นภาพที่แบบเบลอๆเลยก็สามารถมาลองทำในรูปแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน มาถึงเรื่องของกล้องกันบ้างนะคะ หลายคนน่าจะอยากดูว่าเฮ้ยกล้องมันเป็นไงกันบ้าง อุ้มสรุปง่ายๆเลยค่ะว่าตัวนี้กล้องคุณภาพดีมากๆ ดีแบบคือ realme อ่ะพัฒนาเรื่องกล้องมาเรื่อยๆถ้าใครย้อนไปดูคลิปกันก่อนของอุ้มนะคะ แต่ว่าตัวนี้ดีแบบจบเลย คุณสามารถใช้งานตัวนี้นะคะ เพื่อถ่ายรูปแฟน เอาไปถ่ายสัตว์เลี้ยงนะ เอาไปถ่ายใต้น้ำได้ และอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย อุ้มชอบมากอ่ะให้ดูจากภาพนี้แล้วกันค่ะ สิ่งที่ทำได้ดีก็คือเขาสามารถทำ skin tone นะ อันนี้แบบ portrait นะคะ skin tone เขาปรับมาได้พอดิบพอดีเลย ไม่เยอะไม่น้อยเกินไป การตัดขอบคุณดู พวกเส้นผมนะคะ ที่ค่อนข้างตัดได้ยาก เห็นไหมพวกนี้เนี่ยยังมองเห็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบมือถือและเขาคิดไปในทางของกล้องนะคะ ดูดิ เห็นไหมตรงหน้านะคะ ปีกหมวกตรงนี้นะ กับ layer นะคะ ที่เป็นด้านหลังตรงนี้ มันจะเหมือนถูกแยก layer กันมา แล้วก็มันจะแยกชั้นนะคะ กับด้านหลังเนี่ยทำให้การเบลอเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น แล้วเบลอสวยมาก ถ้าขอพูดง่ายๆเลยก็คือมันมีการเอาเทคโนโลยีของหลายๆแบรนด์ ถึงเขาเนี่ยจะไม่ได้ co-engineer กับแบรนด์กล้องนะคะ แต่ว่ามันมีความเป็นแบรนด์กล้องนั้นๆมาใส่อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวเนาะ ตัวนี้เทคโนโลยีของเขานะคะจะเป็น Hyper Image Plus นั่นเองเนาะ อันนี้คือที่ระยะ 73 มิลนะคะ ไม่ใช่แค่การถ่ายบุคคลเท่านั้นทุกคน ถ่ายดีนะ ถ่ายวิวก็ดี ถ่ายสัตว์เลี้ยงนี่คือโคตรดีเลย มันมีโหมดนะคะที่เป็นตัว Snap Mode อันนั้นน่ะคือเจ๋งมากๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราถ่ายสัตว์เลี้ยงมันยากใช่ไหมคะ เวลาที่มันใช้เนี่ย AISnapMode เข้ามาค่ะ ก็จะช่วยถ่ายวัตถุที่เคลื่อนไหวสูง หรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยได้เร็วมากยิ่งขึ้น และถ่ายเร็วมากจริง อุ้มมีตัวอย่างให้ดูนิดนึงค่ะว่าเป็นยังไง และอีกหนึ่งความเจ๋งของตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้สามารถถ่ายตั้งแต่ระยะ Ultra Wide ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เลนส์หลัก 24 มิลค่ะ 49 มิลนะคะ ไปถึง 73 มิล ไปถึง 144 มิล แล้วก็ไปถึง 714 มิล และก็สุดนะคะที่ 2,852 มิล ก็คือระยะ 120 เท่านั่นเองแมวตัวนี้อยู่ที่ไหน ลองดูนะ ทุกคนจำแมวตัวนี้ไว้นะ เดี๋ยวผมจะเปิดจากที่ระยะ 1 เท่าให้ดูนะคะ ระยะ 1 เท่าคืออันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ระยะ 1 เท่าคือภาพนี้แมวอยู่ที่ไหนทุกคน แมวอยู่ที่เสื้อพี่บีม ตรงนี้เว้ย แล้วคุณดูเขาซูมเข้าไปแล้วใช้ AI Zoom นะคะ พอ AI Zoom มันยังเห็นรายละเอียดของภาพแล้วก็ให้สีสันนะคะ เวลาซูมเนี่ยปัญหาของเลนส์ซูมเลยก็คือมันชอบทอนสีสันออก แต่ว่าตัวนี้ยังเก็บรายละเอียดไว้ให้เราเป็นอย่างดีเลยทีเดียวจนไปถึงนะคะ ภาพแสงน้อยที่เป็นโพเพแบบนี้ ระยะซูมนะคะ ก็ยังทำออกมาได้เป็นอย่างดีเห็นไหมนี่ย้อนแสงนะคะ แสงน้อยแบบนี้ หรือเนี่ยอุ้มนะคะ ลองไปถ่ายนางแบบดูนะ ก็จะมีแบบต่างๆ เดี๋ยวอุ้มขึ้นให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แต่อยากให้ดูภาพประมาณตรงนี้นิดนึงแล้วกัน นี่ อันนี้คือย้อนแสงเต็มๆนะ เดี๋ยวอุ้มขอหรี่จอให้ดูนิดนึง ย้อนแสงเต็มๆแบบนี้นะคะ แสงมาจากด้านหลังอย่างเดียว ก็ยังให้สีสันของภาพเนี่ยได้สวยเป็นอย่างดีเลย ภาพนี้นี่คือแบบดูดีมากๆเนาะ แล้วเขาก็จะมีโทนต่างๆเนี่ยให้เลือกใช้งานได้ ทั้งตัวที่อยู่ใน AI Snapshot เองนะคะ แล้วก็ในฟิลเตอร์ที่อยู่ในตัวเครื่องเองด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวอุ้มให้ดูนิดนึงละกัน อันนี้คือในโหมด photo นะคะ เห็นไหมว่าเราสามารถเลือกฟิลเตอร์นะคะ มีฟิล์ม 3 แบบนะ ที่แบบว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตใช่ไหมให้อารมณ์เดียวกับกล้องดิจิตอลสมัยก่อนนะคะ มี Serenity ที่เราชอบนะ มี Radiance นะคะ ที่เราได้ใช้งานกันบ่อยๆนะ หรือว่าโหมด Portrait เองก็ตามนะคะ ก็ปรับแต่ง Beauty ได้ตามที่เราต้องการเนาะ จนไปถึงนะคะฟิลเตอร์ใส่ได้ แล้วก็มีอันนี้นะคะที่เป็น Light Light เนี่ยก็จะเป็นแสงต่างๆ มี Misty นะคะ มี Glowy มี Dreamy เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่ถ่ายออกมานะคะ มันก็จะมีความฟุ้งในรูปแบบที่บางคนเนี่ยชื่นชอบนะ ที่ตากล้องจะชื่นชอบนะคะ และอันนี้ที่บอกไปค่ะก็คือเป็น AISnapMode นั่นเองนะ คุณสามารถจิ้มได้เลยว่าต้องการถ่ายตรงไหนแล้วกดถ่ายได้อย่างรวดเร็วนะคะ ชัตเตอร์เร็วมากๆชัตเตอร์เร็วมากๆ อันนี้คือ auto zoom เข้าไปนะคะ เลือกระยะได้นะที่ต้องการนะคะ แล้วก็ยังสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้อีกด้วย สมมุติเป็น original ก็จะได้ feeling ประมาณแบบนี้ค่ะ ส่วนงานวิดีโอนะคะ วิดีโอเนี่ยกล้องหลังถ่ายได้ที่ 8K 24 fps เลย ส่วนกล้องหน้านะคะจะสามารถถ่ายนะที่ 1080p ค่ะ สุดที่ 60 fps แบบนี้นะสำหรับกล้องด้านหน้า เอาเรื่องสเปคกล้องนิดนึงก่อนไปดูตัวอย่างภาพนะคะ กล้องตัวนี้นะคะถูกวางมาอุ้มว่าเขาวางกล้องมาได้สวยงามดีเนาะ แล้วด้วยความที่เขาเนี่ยทำ slope ลงมาแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ตัวเครื่องดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้จะเขียนว่า Hyper Image Plus นะทุกคน แล้วตัวนี้เองค่ะ กล้องหลักของเขาค่ะจะใช้เป็นเซนเซอร์ Sony IMX 906 นะคะ ความละเอียดระดับ 50 ล้านพิกเซลค่ะ ตัวนี้เซนเซอร์ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีเลนส์ tele ค่ะ เลนส์ tele เนี่ยจะเป็น Sony IMX 882 นะคะ ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยจะได้นะคะระยะ Optical Zoom ที่ 3 เท่ามาพร้อมกับ OIS ค่ะ แล้วก็เซนเซอร์ใหญ่มาก Super Zoom ได้ที่ 120 เท่านะคะ แล้วก็ใช้ AI Zoom อย่างที่บอกไป กล้อง Ultra Wide นะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ เป็น Sony IMX 355 ตัวนี้เนี่ยความละเอียดอาจจะน้อยไปนิดนึงสำหรับอุ้มนะคะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยถ่ายออกมาได้เกินความคาดหวังของอุ้มสุดๆไปเลยไปดูตัวอย่างภาพแล้วก็วิดีโอกันดีกว่า อันนี้เดี๋ยวลองเป็นงานวิดีโอให้ดูว่าเป็นไงบ้างนะคะ ข้อดีคือมันสามารถถ่าย 4K 60 fps เนี่ยได้ทุกระยะเลย ไม่ใช่ทุกระยะเดียวทุกคน มันยังสามารถนะคะซูมสุดได้ที่ 18 เท่าแบบนี้เนาะ แล้วตัวนี้เปิดกันสั่นก็ยังใช้งาน 4K ได้เว้ย อันนี้คือดีมากนะสำหรับกล้องหลังเนาะ มาดูวิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้ถ่ายได้สุดที่ 1080p 60 fps แต่ว่าถ้าจะเปิดกันสั่นนะคะเนี่ยเดี๋ยวลองเดินไปให้ดูนะ ถ้าเปิดกันสั่นแบบนี้ก็จะได้ที่ 1080p นะคะ 30 fps นั่นเอง เสียดายเหมือนกันนะที่ยังไม่สามารถถ่าย 4K กล้องหน้าได้ นี่เลยจะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นการเปิดวิดีโอหน้าชัดหลังเบลอ เฮ้ยงวดนี้ทำวิดีโอได้ดีขึ้นเยอะเลย ดูดิ ดูเป็นธรรมชาติมากนะลินลองเดินดิ เดินไปเดินมาแน่ อ่ะมันก็มีหลุดบ้างนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมถือว่า เก่งว่ะ และด้วยความที่เจ้าเครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับ IP69 เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีนะคะโหมดถ่ายภาพใต้น้ำมาให้ เขาจะทำงานร่วมกับ AISnapMode นะคะ คุณสามารถเอาลงไปถ่ายใต้น้ำสแกนนิ้วนะใต้น้ำได้อีกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความสามารถหนึ่งที่เครื่องอื่นเนี่ยยังไม่มีนั่นเอง และทั้งหมดนี้นะคะคือ realme GT7 Pro ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ดีเกินกว่ามาตรฐานและดีกว่าที่ผมคาดคิดไว้เยอะมากๆนะคะ เป็น Snapdragon 8 Elite ตัวแรกในประเทศไทยค่ะ มาพร้อมกับแบตก้อนใหญ่ 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วมากๆนะคะ กล้องดีหน้าจอสวยมากนะคะ สู้แดดสุดๆไปเลย แล้วก็มาพร้อมกับ AI นะคะ แล้วก็กันน้ำอีกด้วยนะ ถ่ายรูปใต้น้ำได้อีก มีหลากหลายอย่างนะคะ ที่แบบเฮ้ยเขาเนี่ยจัดเต็มเกินคำว่าม้ามืดมั้ง ถ้าจะบอกว่าเป็น flagship killer ก็คงไม่ได้ เพราะว่านี่ก็ถือเป็น flagship นะคะของค่าย realme เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมากับสีนี้สีเดียวนะคะ คือสี MarsOrange เป็นสีพิเศษแล้วก็สวยงามมากๆ มีลายนะคะ ด้านหลังตัวเครื่องไม่ค่อยติดลายนิ้วมือด้วยดีมากๆเนาะ การวางกล้องนะคะที่วางมาได้อย่างสวยงามแบบนี้ แรม 12 กิกนะคะ ความจุอยู่ที่ 512 กิก ราคาอยู่ที่ 1,999 บาท ขายไปได้ไง ต่ำกว่า 30,000อะราคาดีนะทุกคนกับสเปคแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยยังมีโปรโมชั่นนะคะ ในช่วงวันที่ 18 ถึง 1 ธันวาคมนะคะ ก็จะเป็นการขายแบบ Exclusive ผ่านช่องทาง Shopee ค่ะ และถ้าใครนะคะซื้อในวันที่ 18 ถึง 25 พฤศจิกายนค่ะ ก็จะรับทันทีเป็น voucher ลดสูงสุด 2,000 บาทค่ะ และ realme Buds Air 6 นะคะ มูลค่า 1,999 บาท เฮ้ย อุ้มประทับใจมากนะ อุ้มรู้สึกว่านี่คือมาตรฐานใหม่ของ realme แล้วก็น่าจะเป็นมาตรฐานใหม่ของมือถือหลาย ๆ รุ่นนะคะ ตัวกล้องที่ทำออกมาได้แบบ ดีมากๆ พัฒนาขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็ชิปที่แรงมากๆ คุณจะเล่นอะไรก็ได้บนเครื่องนี้นะคะ คุณจะเล่นเกม Triple A เนี่ยยังเล่นได้เลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะขอฝากไว้เท่านี้ละกัน ใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์หรือว่าอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ